ค่ะสวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพา เฮ็ดแนวกินนะคะ อันนี้คือพาแกงยอดคอนแคนใส่สานเนาะค่ะ อันนี้คือยอดคอนแคนที่เก็บมาเนาะค่ะ อันนี้คือสานที่ฉีกแล้วพร้อมแกง วัตถุดิบเฮาก็เป็น ซี่โครงหมู มีซี่โครงหมู อันนี้ไข่มดแดงมีก็ได้บ่มีก็ได้ พอดีหาได้มานำกันก็เลยใส่นำกัน ข้าวเบียร์ ยานาง ตะไคร้ พริก อันนี้ใส่พริกไว้เป็นลูกโดดเนาะค่ะ แล้วก็ใส่ ผักอีตู่ แกงคล้ายๆหน่อไม้เนาะค่ะ ตำข้าวเบียร์ใส่ยานาง ค่ะ ถูกหรือบ่ถูกวิธีก็บ่รู้นำกันเลยค่ะว่า ขั้นแรกก็คือคั่วหมู คั่วหมูใส่ หัวสิงไคใส่บักพริกก่อนนะคะ แล้วก็เกลือ พอหมูยุบยุบแล้ว พอหมูยุบแล้วก็สิ เดี๋ยวเอาเอาน้ำยานางมาเทใส่ ยานางที่ ปั่น ปั่นแล้วเนาะค่ะ ถ้า ได้น้ำยานางแล้วก็รอน้ำยานางเดือด พอน้ำยานางเดือดเนาะค่ะก็สิใส่ยอดสานก่อน เพราะว่ายอดสานนี่ มันเปื่อยยากกว่าหมู่ เปื่อยยากกว่ายอดคอนแคนนะคะ ใส่ต้มไปเลยบัดนี้ ต้มไปก่อน ต้มจนเปื่อยเนาะค่ะ พร้อมหมู เดี๋ยวเรามาปรุง ค่ะต้มเปื่อยประมาณสามสิบนาทีแล้ว ก็จะเอาข้าวเบื่อลง ค่ะว่างหันเราก็ปรุงก็คือ ใส่เกลือ ใส่น้ำปลาแดก แล้วก็ ผงชูรสนะคะ นิดหน่อย ทีนี้ เราก็ใส่ยอด <coughs> ใส่ยอดคอนแคนเนาะค่ะ ใส่ยอดคอนแคนมันเปื่อย มันเปื่อยง่ายกว่า สานก็เลยใส่ทีหลัง ค่ะถัดมาก็คือใส่ข้าวเบียร์ ข้าวเบียร์ก็คือมาข้าวเหนียว มาข้าวเหนียวไว้แล้วก็เอามาตำเนาะค่ะ เอาจนมันเปื่อยได้บัดนี้ จนข้าวเบื่อสุกพู้นล่ะ อืม อ่าสุดท้ายท้ายสุด ใส่หมดแดง ใส่ผักอีตู ผักอีตู
นั่งเหมียวหาแม่นั้นก็หาเด็กนะแม่ยอดถึงแค่น่ะที่เรียกว่ามันฟงน่ะ
มันเป็นแค่มันกระโปรงนี่นะแล้วเปิดสี
เด็ดแล้วสิได้ส่ำใดน้อ
เด็ดแล้วแม่
<coughs> บ่ทันได้เด็ด
พูดแล้วหย่อนแค่นี้
กอนี่นี่มีนี่บอก
อันนี้นี่คือเด็ดแล้วมันบ่นี่ต้นนี้
หมดแล้ว
เอาเมื่อละอืม
โอ้
มันก็อันต่ำมัน
นี่บ่ อันนี้ก็เอาละบ่
เอาแล้ว แล้วตะกาบมัน
เอามาเมื่อละแถวนั้นนะยังชอบปุ๊ยังชอบแถวนั้นนะบัดนี้ ปุ๊โตนะ
นี่เขาเอิ้นสาร สารหรอสาร
วันนี้ไปฉีกสารในป่า
<laughs> รสชาติสิเป็นขมๆคล้ายๆหวายเนาะ
มันผมคือหวายนี่ละ
อืม นั่นบ่กระทิง
ปาดปาด มันผมปาดปาด
ทิงทิงมังมัง ทิงทิง <laughs> ได้ได้ใส่อัน ข้าวเบื่อบ่บัดนี้
ไม่ใช่เบอร์เสื้อจะนั่ง
ใช่ เครื่องแกงหวายนี่ละ
คือเฮาแกงเอาไหม
เครื่องแกงหวายแกงหน่อไม้นี่ละอันนี้เด้อ
ต้มออก ค่ะวังหันผ้า เบิ่งเพิ่นฉีกสารแล้วเนาะบัดนี้มาเก็บยอดคอนแคน แกงใส่กันกับสารล่ะค่ะ นี่เด็ดเด็ดเอายอดมัน มันสิอยู่เทิงภูเขาอันแต่ว่าอันนี้มาปลูกไว้หลังบ้าน สารก็อยู่หลังบ้านนี่ล่ะ เป็นป่า เดี๋ยวย่างไปเบิ่งอีกก่อน อยู่หลังบ้านเนาะค่ะ <coughs> ห้องน้ำเก่า แต่มันมี นี่นี่ต้นมันเป็นจั่งซี้ เขาเอิ้นยอดคอนแคน ต้นน้อยๆก็เอาโลดดอก ใส่อีก นี่บ่ มันบ่เกิดยอดปานใดมันแล้ง โอ้ย สูงสูงพู้น <coughs> เอาแต่ยอดมัน เดี๋ยวจะพาแกงสู่พี่น้องกินเนาะค่ะ ตัดออกก่อนจั่งไปแกะเนาะ
อืมเปิ้เพิ่นสิเอาไปเบิด
อืม เอา มีดก็บ่เข้า
อืมอ๋อบายเบิ่งวานนี้ละหำ
เบิ่งสิไปหามีดให้ใหม่ ค่ะก็ได้มาแล้วนะคะ อันนี้ยอดคอนแคน แล้วก็ยอดสานเนาะค่ะ เดี๋ยวพามาแกะก่อน เอาแต่อันที่มันอ่อนๆเอาไปแกง ถ้าแกะก่อนนะคะ เบิ่งการแกะก่อน เดี๋ยวมันมีเสียงเลื่อยใหม่เนาะค่ะ อันนี้เป็นการแกะ แกะสานเนาะ สาน แกะกาบมันออกก่อน เอาแต่อันอ่อนๆ
อืมหักแล้ว
แต่อันใดอ่อนอันใดแข็ง <laughs> ปาดลง อ่า ได้อันได้แล้ว ได้ได้แล้ว ได้แล้วเป็นจั่งซี้ โอ้ มันหัก ได้ได้มาแบบนี้เนาะ คล้ายๆหวาย
อืม
มาที่นี่แกะยอดคอนคีแคนให้เบิ่งแหน่ อันหนึ่ง เนี่ยยอดคอนแคนก็แกะเอาอันแก่ๆมันออก เหลือแต่ยอดอ่อนๆเอาไว้แกงใส่กันนั่นล่ะ แกง แกงคือกันกับหน่อไม้ ใส่ยานาง ใส่ข้าวเบื่อ นี่เดี๋ยวแกะ แกะกัน แกะแบบนี้ ทิ่มเอาใบทิ่ม ปาดเอาแต่อันอ่อนมัน อ่า ได้มาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจ้ะ อ่า เดี๋ยวแกะแล้วๆกัน เดี๋ยวพี่น้องจังเบิ่งเนาะ